หนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมอยากไปเที่ยวยุโรปช่วงปลายปีนั่นก็คือตลาดคริสต์มาสครับ ซึ่งแต่ละที่แต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะ จริงๆก็แอบคล้ายๆงานฤดูหนาวบ้านเราเลยนะ ม้าหมุนเอยชิงช้าสวรรค์โชว์ต่างๆเดินกินเดินเที่ยว กินขนมนมเนยอะไรกันไปเรื่อยๆ แต่ feeling ที่มันได้คือตรงไหนรู้ป่ะ
จะครบสูตรต้อง ไวน์ร้อน ไป ไวน์ร้อนเลย
ใช่แล้วครับไวน์ร้อนมันคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ทุกตลาดคริสต์มาสต้องมีแบบนั้นก็ว่าได้นะคืออากาศหนาวๆยืนจิบไวน์ร้อนๆเนี่ย อันเนี้ยที่ทำให้ผมติดใจเป็นพิเศษเลยแล้วก็อยากกลับไปซ้ำทุกๆปี คลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสชื่อดังของสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนกันครับ ที่นี่คือ Stortogets Julmarknad ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ใครรู้อ่านยังไงอ่ะคอมเมนต์บอกได้นะครับ คือตลาดคริสต์มาสแห่งนี้เนี่ยเป็นตลาดที่เก่าแก่ประจำเมือง ตั้งอยู่ในโซนเมืองเก่าที่เรียกว่ากัมลาสแตนนะ จากตัวเมืองสต็อกโฮล์มไปตลาดแห่งนี้ผมแนะนำให้เดินไปนะครับ เพราะระหว่างทางมันสวยมาก ผมพักอยู่ในใจกลางเมืองสต็อกโฮล์มไง พากันเดินไปชมแสงสีชมไฟที่เขาประดับกันตามเมืองหรือตามร้านค้าของเขาเนี่ย คือมันสวยอยากหยุดถ่ายรูปไปซะทุกมุมเลยครับ มันสวยจริงๆนะ ตลาดคริสต์มาสแห่งนี้เนี่ยมันเป็นตลาดขนาดกลาง ไม่ได้ใหญ่โตอลังการงานสร้างอะไรมากมายนะ ภายในตลาดก็มีร้านค้าร้านอาหารแบบอื่นๆทั่วไปที่ตลาดคริสต์มาสควรจะมีนั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันไม่หวือหวาไม่ใหญ่โตอ่ะ กลายเป็นมันมีเสน่ห์บอกไม่ถูกเหมือนกัน เรียกว่าคลาสสิกดีไหม เพราะคนก็ไม่แน่นจนเกินไป เดินสบายๆเที่ยวเล่นชิลๆ จะซื้อขนมหรือเครื่องดื่มก็ไม่ต้องต่อคิวนานด้วย ส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปต้องชอบที่นี่แน่ๆเลยครับ เพราะมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะไปหมด และสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้เนี่ย นั่นคือ glögg ครับ glögg เนี่ยคือไวน์แดงอุ่นๆผสมเครื่องเทศประจำท้องถิ่นนั้นนะฮะ คือกลิ่นมันจะหอมๆเครื่องเทศอะรสชาติก็ออกหวานนิดหน่อย คือดื่มง่ายแล้วก็ลื่นคออะแต่ถ้าจัดหนักต่อๆกันผมก็ เดินกลับที่พักไม่ถูกแน่ๆ ถึงแม้ว่าใครไม่ใช่สายดื่มหรือไม่ชอบดื่มไวน์เนี่ย แต่ผมแนะนำจริงๆว่าควรจะลองสักแก้วหนึ่งแล้วคุณจะหลงเสน่ห์มันมาก ปกติแล้วที่นี่เนี่ยเขาจะจัดช่วงปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงก่อนวันคริสต์มาสเลยนะ ก็เป็นตลาดคริสต์มาสอีกที่หนึ่งที่แนะนำถ้าใครมีโอกาสไปสต็อกโฮล์มช่วงปลายปีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสอีกที่หนึ่งในเมืองสต็อกโฮล์มนี่แหละครับ เป็นตลาดคริสต์มาสที่ครึกครื้นสุดๆ ถูกใจสายครอบครัวที่มีเด็กๆแน่ๆ ยังไงฝากกดติดตามพวกเราด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
The rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.